สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับช่างตูนเติมโชคนะครับ ร่วมกับอัสดินนะครับ สมาคมอัสดินนะครับ วันนี้ก็มาเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนักเรียนนะครับ ที่โรงเรียนบ้าน ถนนชัยนะครับอำเภอกาบเชิงครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ FC สายบุญสุรินทร์ทีวีแล้วก็ FC ช่างตูนเติมโชคนะครับ ที่ร่วมกันมาครับ ทั้งหมดก็มาถึงโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีโชคมีลาภครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ
ใช่
เลือกเลยครับหยิบมาเลยเอาสีนี้เนาะเอาหยิบไปอ่ะเอาไปขนมด้วย ขนมได้ไหม
ขนมเดี๋ยวค่อยไปทีหลังค่ะ
แล้วไอ้ขนมมาให้คุณครู อ่ะชอบสีอะไรหยิบเลย
หยิบเลยนะคะ
ชอบสีอะไรหยิบเลยครับ หยิบเลย หยิบเลยเอาชอบสีอะไรเนาะสีม่วงอ่ะหยิบม่วง
หยิบได้เลยจ้ะลูกหยิบ
หยิบเลยครับ หยิบเลยเอา
หยิบได้เลยเอาสีอะไร
สีส้มโอ้สีส้มขายดีนะ
ก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ขอบคุณครับก่อนโอเคนมเย็น
ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับหยิบเลยขอบคุณไปทางกล้องด้วยนู่นขอบคุณไปทางนู้น ขอบคุณครับ หยิบเลยหยิบเลย สีชมพู นมชมพูไม่ของอาจารย์นั่นน่ะเอาไปเลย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 หยิบเลยหยิบเลย
ด้วยหยิบไปเลยค่ะขอบคุณครับลูก หนูจะเอาอะไรหยิบเลย
เอาสีไหนครับ เอาสีไหนหยิบ
สวัสดีจ้า ไป หยิบไปเลยหยิบไปเลย
หยิบเลยค่ะ
ปหนึ่งปหนึ่ง ครับ เร็วๆเลยเดี๋ยวไปกินข้าวต่อ ขอบคุณครับขอบคุณครับปหนึ่งเอาไปปหนึ่งเอาไป ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเดินเลยเดินเลยหยิบแล้วเดินเลยหยิบแล้วไปกินข้าวต่อ หยิบแล้วไปกินข้าวต่อ หยิบไปเลยได้น้ำหรือยังด้วย
ได้แล้ว
ถ้าได้น้ำแล้วก็ไม่ต้องเอาได้น้ำหรือยัง ได้น้ำหรือยังครับ
ได้น้ำยัง หยิบน้ำไปด้วยใครที่ยัง
หยิบถ้าใครยังไม่ได้หยิบไปด้วยได้หรือยังไม่ได้หยิบไปเลย ได้น้ำหรือยังได้แล้วไม่เป็นไร โอ้ย ห่อเดียว ห่อเดียว ตอนนี้เริ่มยัง ไม่ยังไม่มาแล้วถ้าบอกทำไมข้างล่างหวานข้างบนจืด <laughs> คนก่อนคนก่อน
บอมหันมาอย่างนี้ก่อนหันมาอย่างนี้ ขอบคุณค่ะ หัน หันถาดมาอย่างนี้นะลูก
ใครยิ้มสวยจะให้ชิ้นใหญ่ๆ
มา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 นี่มานี่
เดี๋ยว ผมนะครับสำหรับ โรงเรียนบ้าน ท่าถนนชัยนะครับอำเภอกาบเชิงนะครับ ก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันมานะคนละ100 200นะครับจนได้มาเลี้ยงอาหารเด็กกลางวันนะครับ ก็ขอให้กินอร่อยอร่อยนะครับ ขอให้เป็นเด็กดีของประเทศชาติต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
กดไลค์หน่อยค่ะ
กดไลค์ครับ